สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้า วันนี้แม่ไปได้ตัวนี้มา ไปซื้อของที่โลตัส เดินผ่านหน้าโลตัสน้องเขาเรียกซื้อไก่ย่างห้าดาวแม่ก็เลยช่วยอุดหนุนเห็นน้องเขาจัดร้านสะอาดสะอ้านน่าทานดีโลตัสประชาอุทิศจ้ะเพื่อนๆจ๋าแม่ไปซื้อไก่ย่างห้าดาวมาเพื่อนๆจ๋าเซ็ตเนี้ยมีข้าวเหนียวไก่แล้วก็น้ำเป๊ปซี่หกสิบห้าบาทน้องเขาบอกว่าจัดรายการลดราคาโปรโมชั่นค่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าว่าในถุงเนี้ยมีอะไรกันบ้างคุ้มไหมราคาหกสิบห้าบาทเดี๋ยวมาดูกันจ้ะ ตัวนี้ก็จะเป็นนะคะเพื่อนๆจ๋าไก่ย่างห้าดาว เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋าไก่ย่างห้าดาว เขาเชียร์แม่เขาจะมีแบบว่าเซ็ตหกสิบห้าบาทเนี้ยจะมีแบบในน้ำปลาจะมีแบบน้ำปลาแล้วก็สไปซี่มีสองรสชาติรสชาติน้ำปลาแบบทอดแบบน้ำปลาถ้าแม่พูดผิดพูดถูกแม่ต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าใครที่เคยทานแล้วจะมีแบบแบบน้ำปลานะคะทอดแบบน้ำปลาแล้วจะมีแบบเผ็ดแบบสไปซี่มีสองอย่างให้เลือกน้องถามว่าพี่ชอบทานแบบไหนคะถ้าชอบแบบน้ำปลาก็ออกเค็มๆถ้าชอบแบบเผ็ดๆก็สไปซี่แต่แม่ชอบแบบเผ็ดๆแม่ก็เลยเลือกสไปซี่มามีสองรสชาตินะน้ำปลาแล้วก็สไปซี่จากเพื่อนๆจ๋าในเซตนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะมีข้าวเหนียวหนึ่งห่อค่ะ ข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะคะเขาก็จะให้น้ำจิ้มมาสองห่อสองถุงนะคะแล้วก็เป๊ปซี่เป๊ปซี่ขนาดเนี้ยค่ะเพื่อนๆจ๋า สามร้อยสี่สิบมิลลิลิตร จากขนาดเนี้ยค่ะเซตนี้ค่ะหกสิบห้าบาทจะมีไก่สไปซี่นะคะเป็นส่วนตรงไหนแม่ไม่รู้สะโพกหรือเปล่าแม่ไม่แน่ใจนะคะเป็นแบบนี้เลยข้าวเหนียวแล้วก็เป๊ปซี่เซตเนี้ยทั้งหมดเนี้ยค่ะหกสิบห้าบาทจะลดราคาอยู่ไก่ย่างห้าดาวหน้าโลตัสประชาประชาอุทิศค่ะไม่ได้ตั้งใจไปซื้อนะคะเพื่อนๆจ๋าแม่ไปซื้อของโลตัสพอดีน้องเขาเรียกแล้วเขาทำใหม่ๆทอดใหม่เช็ดตู้เช็ดอะไรเออเห็นแล้วน่าทานดีลองทานดู เพราะว่าไม่ได้ทานไก่ย่างห้าดาวมานานแล้วแล้วทีนี้เห็นกับโปรโมชั่นด้วยที่ราคาไม่แพงไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะพอดีแม่ประทับใจในตัวร้านเขาก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังไม่ใช่สปอนเซอร์นะแล้วก็ก่อนแม่จะกลับน้องก็เชียร์อีกว่าพี่คะช่วงเดือนนี้โปรโมชั่นเพียบเลย ไก่จ้อเนี่ยจ้ะเพื่อนๆจ๋าราคายี่สิบห้าบาทหรือสามสิบไม่รู้น้องเขาบอกเหลือยี่สิบบาทแม่ก็ซื้อมาให้ลูก พอพี่ขาโปรโมชั่นเยอะเลยเขาก็ไล่โปรโมชั่นให้แม่ดูนี่ แต่พอดีแม่มีข้าวเยอะแล้วนี่ไก่จ้อห้าลูก ปกติราคาเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะสามสิบหรือยี่สิบเจ็ดบาทเนี่ยแต่ตอนนี้แม่ซื้อมาในราคายี่สิบบาทเบ็ดเสร็จเนี่ยแม่ไม่ได้ตั้งใจไปซื้ออะไรเขาเลยเพื่อนๆจ๋า แต่ทั้งหมดเนี่ยไปซื้อมาแปดสิบห้าบาทแค่ไปซื้อของโลตัสแต่ประทับใจในตัว พนักงานขายก็เลยได้มามื้อเช้าของแม่เลยปกติจะไปกินข้าวแกงอันนี้เล่าสู่กันฟังนะคะการบริการอ่ะ เป็นการที่ทำให้ลูกค้าประทับใจอย่างหนึ่งจากที่ไม่ได้ตั้งใจซื้อเลยแม้แต่บาทเดียวแต่น้องๆบริการดีเรียกซื้อดีกลายให้เราจากซื้อเซตเดียวกลายเป็นซื้อตัวนี้ด้วยคู่กันไม่แพงค่ะลองไปหาซื้อดูนะคะไก่ย่างห้าดาวไม่ใช่สปอนเซอร์ของแม่นะคะแต่แม่ประทับใจในตัวพนักงานเขาค่ะที่เขาใส่ใจถ้าแม่เป็นเจ้าของกิจการแม่ก็ชอบพนักงานแบบนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า แค่นี้นะเดี๋ยวแม่ทานเลยมาทานกันจ้ะ อันนี้ซื้อมาให้น้องให้ลูกสาวเนาะพี่อันดา ไก่จ้อ อันนี้แม่ถ่ายอยู่หน้าประตูบ้านนะคะ หน้าบ้านจะได้ยินเสียงรถเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงรถยนต์เนี่ยนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าในครัวมันมืดหลังบ้านมันมืด เพราะว่าช่วงนี้บ้านแม่ฝนตกแล้วก็บ้านเนี้ยที่แม่เช่าอยู่นะปัจจุบันน่ะน้ำมันรั่วแม่ก็เลยขยับมาถ่ายหน้าบ้าน ก็จะมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์เสียงดังหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋าต้องขออภัยณที่นี้ด้วย มาทานกันเลยจ้ะก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆจ๋าแบบนี้เลย ไก่เนี่ยหนึ่งชิ้น spicy ข้าวเหนียวน้ำจิ้ม แล้วก็เป๊ปซี่เซ็ตเนี้ยหกสิบห้าบาทเพื่อนๆจ๋าไก่จ้อที่แม่ซื้อมาราคายี่สิบบาทลดราคาแล้ว ปกติน่าจะเป็นสามสิบหรือไม่ก็ยี่สิบเจ็ดบาท ถ้าแม่จำไม่ผิดนะ แต่ราคายี่สิบบาทคือราคาโปรโมชั่นไก่จ้อนี่แม่ซื้อบ่อยเนี่ยเซ็ตเนี้ยเพื่อนๆจ๋าหกสิบห้าบาท จากที่ไม่ได้อยากกินเลยจะกินข้าว น้องเขาเชียร์เขาเรียก ก็เลยโอเคค่ะ ประทับใจก็เลยเอออุดหนุนน้องเขาหน่อยเนาะเช้าๆจัดร้านแต่เช้าเลย เนี่ยเป็นความประทับใจเล็กๆน้อยๆเล่าสู่กันฟังเพื่อนๆจ๋าถ้าเราเรามีอ่ากิจการแล้วเจอพนักงานแบบนี้นะที่เอาใจใส่แม่ไม่แน่ใจว่า เขากินเปอร์เซ็นต์หรืออะไรแม่ไม่รู้หรอกแต่เขาใส่ใจในการทำงาน คือในขณะที่เช็ดตู้อยู่เห็นเราเดินผ่านแค่เราเดินผ่านแล้วเรามองนิดๆหน่อยๆเราแค่มอง ก็เรียกเราซื้อแล้วอย่างเงี้ยคือโอเคลูกค้าประทับใจแล้วก็แนะนำ เราเขายังไม่รู้หรอกว่าเราจะซื้อไม่ซื้อเขาก็แนะนำ นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นจนเราซื้ออ่ะเพราะเราตั้งใจไปซื้อของในโลตัสของใช้ มาทานกันเลยจ้า น้ำน้ำปลาไม่น้ำปลาก็อยากกินเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแต่อันนี้เอาสไปซี่มาก่อน อืม อร่อย รสชาติออกเผ็ดๆ spicy spicy เหมือนที่เรากินอะไรอ่ะ แต่อาจจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาไก่ย่างห้าดาว แอบเผ็ดถ้าคนไม่ชอบกินเผ็ดก็อาจจะกินเด็กกินไม่ได้นะเนี่ยถ้าเด็กกินเผ็ดไม่ได้อย่าไปกินนะเผ็ด น้ำปลา เดี๋ยวครั้งต่อไปจะซื้อน้ำปลา แถวละโลตัสประชาอุทิศอะค่ะจะมีซุ้มไก่ย่างห้าดาว น้องเขาน่ารักบริการดีแม่ชอบ คือเรียกลูกค้าจนลูกค้าไม่ได้ตั้งใจซื้ออะ แต่ก็ซื้อ หายากเนาะ อืม โลตัสสาขาประชาอุทิศค่ะจะมีไก่ย่างห้าดาวอยู่ อร่อย อร่อยมาก อืม แบบ เดี๋ยวไว้ คุณพ่อไปทำบ้านเมื่อไหร่ เก็บรายละเอียด เขาจะ อ่า เขาจะใส่พูฟ้าเอง แม่ก็จะอัดคลิปมาให้เพื่อนๆดูเนาะ แม่ได้บ้านแล้ว เป็นบ้านทาวน์เฮาส์มือสองผ่อนธนาคารเอา เช่ามาสิบสี่ปีแล้วเพื่อนๆจ๋า ต้องมีเป็นของตัวเองบ้าง ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่อยากมีนะคะ ไม่มีเงิน แล้วก็กู้ไม่ผ่าน เพราะว่าหนี้สินเรามีเยอะ ภาระปัญหาเรามีเยอะ รอบนี้พอกู้ผ่านแล้วก็ ลองซื้อดูค่ะ แต่ในราคาที่ไม่แพงแล้วเพื่อนๆจ๋า ประมาณสองล้านนิดๆ ผ่อนยี่สิบสี่ปี พอพ่อคุณพ่อก็จะห้าสิบแล้วแม่ก็จะห้าสิบเล็กไม่กี่ปี เราก็ เขาประเมินแล้วเราเรากู้ได้แค่นี้ กู้ได้ประมาณล้านห้า แล้วก็จะจ้างช่างมาทำเป็นบางส่วนที่ต้องทำจริงๆที่จำเป็นจริงๆค่ะ ถ้าไม่จำเป็นไม่ทำ อยู่ไปก่อน มีเงินแล้วค่อยทำ แต่ทีนี้ เราซื้อในราคาที่ไม่แพง เราซื้อทำเล บางอย่าง จำเป็นต้องทำจริงๆค่ะ เพราะน้ำมันรั่ว ถ้าบางอย่างไม่จำเป็นแม่จะไม่ทำ เพราะว่าเดี๋ยวลูกต้องไปโรงเรียนเปิดเทอมมีค่าเทอมมีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวเงินหมดแล้วเราจะไม่มีเงินกินข้าว YouTube แม่ก็ยังไม่ผ่าน โดนหักรายชั่วโมงเกือบทุกวัน แม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะแม่ยังไม่ผ่าน ปีนึงแม่ยังไม่ผ่านหรือเปล่า รายชั่วโมงแม่เลยโดนหักโดนหักเรื่อยๆ สองชั่วโมงมั่งสี่ชั่วโมงมั่ง ห้าชั่วโมงมั่ง ตั้งแต่ที่ลูกแม่ป่วยอ่ะ ยี่สิบกว่าวันแม่โดนหักหมดเลย มีเมื่อสองสามวันที่แล้วเพิ่มมาชั่วโมงนึงแล้วก็โดนหักกลับไปอีกสองชั่วโมง แม่ดูในช่อง YouTube อ่ะ ที่เขาให้คำปรึกษา เป็นเพราะเราไม่ผ่านหรือเปล่า เขาบอกให้เราทำไปเรื่อยๆ หมดกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่ลูกแม่ป่วยวันที่สาม กันยา จนถึงวันที่ยี่สิบสามอ่ะ YouTube หักรายชั่วโมงแม่ไปแปดสิบเจ็ดชั่วโมงแล้วอ่ะ แต่ไม่ได้หักทีเดียวนะคะ หักทุกวัน พอแม่ดูอ่ะ ใน YouTube ที่เขาสอนอ่ะ อาจเป็นเพราะ เราไม่ผ่านเกณฑ์ ข้อที่สอง คนดูแม่ผ่านแล้ว เขาเอาพันแม่ได้พันเก้าใช่ไหม แต่ รายชั่วโมงแม่ยังไม่ถึงสี่พัน ได้ประมาณพันแปด เขาก็เลยหักแม่หรือเปล่า อันนี้แม่ก็ไม่ได้แน่ใจ ไก่ย่างห้าดาวค่ะ เซ็ตหกสิบห้าบาทชุดโปรโมชั่น แต่หาซื้อมาทานนะ อร่อยดีค่ะ รสชาติมาตรฐานนานๆทานทีอร่อย อืมอร่อย อิ่มแล้วจ้ะแม่ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวไปดูในช็อตต่อ แม่ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะคะ แม่แหม่มขอบพระคุณทุกๆคนมากเลยที่เป็นกำลังใจให้ที่ติดตามแม่ที่ดูช่องแม่ใครไม่ดูไม่เป็นไรใครไม่ติดตามไม่เป็นไรค่ะ วันหลังวันข้างหน้าแวะเวียนมาหาแม่บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ